เรื่องราวของซีรีส์ The PlayBoy The Series นะครับ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของตัวละครที่ชื่อนัน แล้วพี่ชายของเขาก็กลับมาตามหาเขาจากต่างประเทศนะครับผม แล้วก็ในการตามหาน้องเขาเนี่ยเขาก็ได้มาพัวพันกับเซ็กส์แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างที่เป็นธุรกิจสีเทาอ่าน่าดูใช่ไหมครับ
ของผมเนี่ยรับบทเป็นพร้อมนะครับ พร้อมเนี่ย ทำงานเป็นเด็กเชียร์แขก เป็นคนที่ ขรึมๆหน่อย แต่ไม่ค่อยพูดอะไรเรื่องการเรื่องงานเขาก็แบบ ค่อนข้างที่จะจริงจังครับผม แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกับ นันซึ่งเขา ซึ่งตัวผมเนี่ยมีความพัวพันกันอยู่แล้ว แล้วตัวเขาก็หายไป แต่ฝาแฝดเขามาทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับแฝดของเขาแล้วทำให้แบบ เป็นต้นเหตุทำให้เจอเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องครับ
ครับ สำหรับ PlayBoy The Series ผมได้แสดงเป็นฝาแฝดครับ เป็นนนท์และนันอ่าสำหรับ character ตัวนันนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างร่าเริงแจ่มใส แต่ข้างในมีความ broken นะครับ แบบว่ามีความ มีความปวดร้าวพอสมควรจากสังคมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวละครนันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแข็งกร้าวด้วยความที่เป็นพี่ เขามีความคิดที่ว่าเขาต้องเป็นคนนำครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับ
ไป
ครับของผมรับบทเป็นโซยนะครับผมโซยเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของนันที่หายตัวไปนะครับ ซึ่ง ก็พอนันหายตัวไปเนี่ยก็ได้เริ่มภารกิจตามหานันกับแก๊งเพื่อนอีก ห้า คนนะครับในแก๊งเดียวกันนะครับผมเรื่องราวจะเป็นไงก็ ทุกอย่างต้องไปพัวพันกับทุกตัวละครติดตามชมได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมข้าวอ้วนนะครับรับบทเป็นทีน่าครับทีน่าก็เป็นตัวละครที่พูดตรงๆก็คือเป็นคนที่โรแมนติกครับแล้วก็เขาเนี่ยมีโอกาส ได้ไปเป็นนายแบบนูดนะครับให้กับโสยซึ่งเป็นนักวาดภาพครับผมแล้วก็เรื่องราวของเขาเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับความรัก ที่ได้กลับมาเหมือนสมหวังอีกครั้งแล้วก็เกิดเรื่องราวโรแมนติกขึ้นระหว่างทีน่าแล้วก็โสยครับผม
ครับผม
ครับ
เอ๊ะ ครับผมแจ็คก็รับบทเป็นซุงนะครับซุงก็จะเป็นอดีตเด็กขาร้านเพย์บอยเหมือนกัน แล้วก็ออกไปทำเป็น Delivery Man นะครับผม ซึ่งเราก็ไม่ได้ส่งแค่ตัวเราเนาะเราก็มีบริการเสริมเหมือนกัน แล้วก็ได้มีวันหนึ่งได้มีลูกคุณหนูคนหนึ่งก็มาสั่งทาง Delivery ของผมไปใช้บริการก็ทำให้เราได้เจอกันครับผม
Delivery ครับ ก็สวัสดีครับผมฉัตรวสุธานะครับ รับบทเป็นเฟิร์สครับเฟิร์สก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสามครับ ก็จะอยู่เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันกับโซยกับนันแล้วก็พอดกับตันครับ ซึ่งตัวอ่าตัวละครเฟิร์สอะเขาจะอยู่กับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งคุณพ่อเขาจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ ก็จะมีแบบ มีแบบนิสัยที่แบบค่อนข้างที่แบบบังคับลูกอยากให้ลูกอยู่ในกรอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เกิดมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ตัวเฟิร์สเนี่ยได้ไปเจอกับซุง ซึ่งก็คือการที่ตัวเฟิร์สอะหิวข้าวก็เลยอยากสั่งพิซซ่าขึ้นมาครับ ก็เลยกด Delivery สั่งไป ซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาจะได้มาคืออะไรครับ นั่นแหละครับ
ก็ได้ซุงอะ
ได้พิซซ่า
อ๋อ
ใช่ ใครดี
ใครดี
โอเค
จับมือ
จับมือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่ออั๋นวลิตนะครับ รับบทเป็นโอบครับ เป็นดาวร้านเพย์บอยที่พี่ๆยืนให้สัมภาษณ์นี่อยู่อะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นบ้านของผมแหละ แล้วก็คือในเรื่องก็เราเป็นคนที่ผ่านงานพวกบริการชั้นดีมาอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันมีเด็กใหม่คนนึงแบบว่าเดือดๆด่าๆต้องให้สอนงานหน่อยก็เลย ต้องสอนให้มันเป็นคนที่ลูกค้าเลือก แล้วปืนก็เลยเข้ามาครับผม
ใช่ครับ ก็สวัสดีครับ ผมปาล์มเปาเล่นะครับ ในบทรับเรื่องเป็นปืนครับ ในเรื่องรับบทเป็นปืนครับ
แล้ว
ใช่ใช่ก็เป็นเด็กทุนโควต้านักกีฬานะครับผม เป็นเด็กทุนโควต้านักกีฬาที่แบบว่าเข้ามาเรียนเพื่อเพื่อที่จะแบบส่งเสียเรื่องที่บ้านแล้วก็หาตังค์เลี้ยงตัวเองครับ ด้วยการที่แบบไปเป็นเด็กขายที่ร้านเพย์บอยแล้วก็ด้วยความที่เราอยากได้เงินเยอะๆอะครับ เราก็แบบทำยังไงวะให้ได้เงินเยอะ ก็เลยไปเรียนรู้จากดาวร้านครับผม แล้วก็เผอิญว่าดาวร้านเนี่ยเป็นคนปากแข็งมาก แต่ปากแข็งยังไงก็ต้องไปชมกันนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมนะเอาเลย ครับ สวัสดีครับ วิวิทย์ปรุลิศรับบทเป็นกัปตันครับ กัปตันก็จะเป็นนักศึกษาปีสามครับ ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนแก๊งเดียวกับอ่าพอสโสยแล้วก็เฟิร์สครับ ใช่ แล้วก็นันและนนท์ด้วยครับ ก็จะเป็นเด็กที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬารักบี้ทีมชาติเหมือนพ่อเขาครับ ใช่ เพราะว่าเขาเพราะว่าพ่อของเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติ ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่า แต่ว่าจะอยากจะเข้าชมรมมากครับ แต่ว่าทำยังไงก็ไม่ผ่านสักทีครับ จนถึงปีสามใช่ไหมครับ กัปตันก็เลยใช้วิธีเอาตัวเข้าแลกครับ จนมาเจอกับคีนครับ ซึ่งคีนเป็นเอ่อรักษาการแทนโค้ชเนาะ โค้ชก็ประสบอุบัติเหตุจนทำให้คีนมาเป็นหัวหน้าทีมของชมรมชั่วคราวครับ ผมเลยได้เจอกับคีนใช่ แล้วก็ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีนิสัยมีนิสัยค่อนข้างที่จะ มี energy ครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีดหน่อย ไม่หน่อย ใช่ครับ
ไม่หน่อย
แต่กัปตันจะมีนิสัยแย่ๆตรงที่กัปตันชอบแอบถ่ายครับ ใช่ กัปตันก็จะมีกลุ่มลับของตัวเองด้วย เป็นเด็กค่อนข้างที่จะแสบเลยครับ ถ้าใครได้ดูก็ อาจจะหมั่นไส้กัปตันมากๆเลยครับ ใช่ จนได้มาเจอกับพี่คีน จะทำยังไงต่อไปก็ต้องรอดูครับใช่
ครับก็สวัสดีครับผมโบ๊ทภากรนะครับก็รับบทเป็นคีนครับคีนคืออย่างที่น้องวิวิทเล่าเมื่อกี้ก็คือขึ้นมารักษาการแทนโค้ชคนก่อนนะครับ แล้ว คีนเนี่ยมี character ที่ค่อนข้างดุดันครับแล้วก็เหมือนต้องวางอำนาจด้วยความที่ต้องคุมทีมรักบี้ แล้วทีนี้ คือด้วยด้วยความที่มาดดูดุดันใช่ไหมครับในใจลึกๆเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ไม่สามารถที่จะมีความรักได้หรือเปล่า จนได้มาเจอกับน้องกัปตันที่เข้าทีมรักบี้มาด้วยวิธี ที่ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ก็
<laughs> ตรงนี้เลยเหรอ
ครับผมก็ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ต่อไปเลย
สวัสดีครับผม ผมเจฟชุติพลครับ รับบทเป็นจำครับผม ก็อ่าเรื่องราวของจำอะครับจำก็จะเป็นอ่าเหมือนกับเป็นอดีตเพย์บอยเหมือนกัน แต่ก็คือตัดสินใจออกมา เพราะว่า โดนเหมือนกับกดขี่อะไรสักอย่าง ไม่ได้แบบใช้ชีวิตได้เต็มที่ก็เลยตัดสินใจออกมา มาเป็นพนักงานล้างรถแทน ด้วยความที่เป็นด้วยความส่วนตัวที่ชอบแบบความ freedom ของจำอะครับผม ก็ไม่ทิ้งเหมือนกับนิสัยเก่า ชอบให้บริการ ก็ดันไปให้บริการในร้านล้างรถ จนสุดท้าย สุดท้ายเลยโดนจับได้ แล้วเจ้าของร้านล้างรถคนนั้นก็คือคือใคร
ผมสิครับ
ใช่เลย ทีนี้แหละ ให้เขา
ที่ละมันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเฟย์ชินธรรมนะครับ รับบทเป็นพอดนะครับ พอดก็จะเป็นแบบลูกคุณหนูเอาแต่ใจนะครับ อยู่กับเสี่ยเลี้ยงที่ไม่ใช่พ่อแม่ของเราจริง ๆนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านล้างรถนะครับ แล้วเหมือนมีวันหนึ่งเราได้เจอกับจำที่เป็นพนักงานล้างล้างรถ แล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามต่อนะครับผม
ทำไมต้องมีเสียง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ละลายละลาย
ละลายเหรอ ครับสวัสดีครับผมวินนะครับรับบทเป็นนัทครับนัทเป็นใครนัทก็คือเป็นหนุ่มว่างงานคนหนึ่งครับที่ อยากเป็นผู้กำกับหนังครับผมแล้วเขาก็เหมือนเขาไม่มีทุนเขาก็เลยเปิดการ cast นักแสดงนักแสดงเนี่ยผ่านเว็บแคมเว็บออนไลน์แล้วก็วิดีโอคอลครับจนเขาได้ไปหลอกเด็กมาได้คนหนึ่งครับชื่อว่าน้องภพครับผมตอนแรก ใช่ครับผมไปหลอกน้องเข้ามาคือตอนแรกก็ไม่ได้อะไรแต่สุดท้ายก็ เกิดเป็นความสัมพันธ์กันขึ้นครับให้น้องภพเล่าดีกว่า
สวัสดีครับวิวธนาธรครับรับบทเป็นภพครับ เรื่องราวความรักเกิดจากที่วิวเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตคนเดียวหาเงินคนเดียวเลี้ยงพ่อ เลี้ยงแม่กับน้องอ่าฮะแล้วทีนี้วิวก็เปิดเว็บแคมเพื่อไลฟ์สดหาให้คนเข้ามาส่งของขวัญ สรุปว่า พี่นัทเนี่ยแหละครับที่เข้ามาหลอกภพ สุดท้ายเขาก็พาเราชวนออกไปเดทพาไปเที่ยวจนเกิดความรักขึ้นครับ ใช่ครับ
ปกติ
ปกติครับ
เรื่องปกติ
แต่พอดี
เออ
ก็อ่า
เออก็
ตัวแทนตัวแทน ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มีกระแสตอบรับที่ดีครับผมเพราะเพราะว่าตอนแรกที่เราถ่ายเราก็ตั้งใจทำงานกันมากๆครับคือตอนนี้เราก็ถ่ายกันไปได้ ค่อนข้างที่จะแบบเกือบใกล้จบแล้ว
ใช่
คือทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากทั้งทั้งทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับที่พี่ๆทุกคนก็ก็เหลือแต่ให้แบบผู้ชมทางบ้านครับช่วยสนับสนุนพวกเราเป็น part ที่เหลือด้วยนะครับผม
โดนด่าไหมก็คงจะ ไม่โดนแต่ถ้าโดนเราก็ ไม่ได้ จะเอามาคิดมากขนาดนั้น
เราเราคิดว่าเราทำงานศิลปะ
ใช่เรามองว่ามันเป็นศิลปะมากกว่าครับ
เอา
คือต้องบอกตรงนี้ก่อนด้วยซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสังคม
ใช่ใช่
เซ็ก อะไรที่มันเป็นสีเทาซึ่งมันแปลว่าเราค่อนข้างอยากจะ present เรื่องความเป็นชีวิตจริงๆอะครับ
ใช่
ใช่ก็อยากให้ดูจริงๆกับเรื่องนี้
ใช่ใช่
มีข้อคิดหลายๆอย่างที่ เราอาจจะไม่เคยคุยกันตรงๆด้วยซ้ำในสังคมจริงๆครับใช่ครับ สุดๆครับจากคนที่ถ่ายคือสุดๆใจจะระเบิด
ไม่เกินสิบ
ไม่เกินสิบนาทีครับไม่เกินสิบนาที
พวกเราก็ตกใจครับ
ตกใจครับ
สะดุ้งเลยครับ
เหมือนผมเพิ่งจะแชร์ลง story เองอะไร
ใช่
ใช่กดแชร์ลงสิบนาทีแล้วก็
แล้วก็เต็มเลย
แต่ happy มากนะแบบแบบ proud แบบว่าสิ่งที่แบบเอ้ยทำไปมันเข้าถึงคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
จริงๆเราคิดว่าซีรีส์ของเราแตกต่าง จาก
อืม เราเป็นแนวสะท้อนสังคม
เอาจริงๆผม ผมเอาจริง อ่าเอาจริงคือทางทีมหรือพวกเราผมไม่คิดว่าเราแบบไม่ได้ไปเปรียบเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราทำใน
อืม
part ของเราของเราได้ดีสุดพอแล้ว
ใช่ครับ
และที่เหลือก็ เราไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเลยครับ
ก็กลัวครับ
ก็ ไม่ผมเชื่อ
กลัวครับ
กลัวครับ
ผมผมเชื่อใจทางผู้กำกับอยู่แล้วเขาบอกว่าเขา
กลัว
เขามีทีม save แล้วเขาเขาจ้างทนายมาแล้วที่เหลือเขาจัดการได้
คำเดียวทำไปเลยลูก
อย่าเล่นกับระบบ
ใช่
ต้องรอดูเนาะพี่นะ
เอาจริงๆอ่ะรออีกแค่แบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็เห็นแล้วผมว่า อยากให้ดูเพราะว่า ผมคิดว่า มันค่อนข้างเผ็ดคนไม่ชอบกินเผ็ดอาจจะไม่ชอบ
ตัก
สิบสามเลยเหรอสิบสามเองเหรอ สิบ
สิบสามคูณ
สิบเก้า
สิบแปด
สิบแปดเหมือนเดิม
ใช่
ครับสิบแปดเหมือนเดิม ซ้อมมาสามเดือนกว่า
โอ้
ประมาณ
เปล่าครับสามวันกว่า
สามวัน สามประมาณหนึ่งอาทิตย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ใช่ประมาณหนึ่ง
รับรองครับ
เชิญ
ก็ฝากซีรีส์ PlayBoy The Series ด้วยนะครับ ก็จะ มีอยู่ในทางช่อง Gaga Olala นะครับ Rakuten ที
ครับ
วี แล้วก็ YouTube ครับผม YouTube ก็จะเป็นของ Playboy นะครับผมครับแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารต่างๆ ของพวกเราได้ Copy A Bangkok แล้วก็ทาง Playboy Playboy Official นะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มครับผม
ครับผม
ใช่ครับผม